สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้ป้าเทาสิมาเว้าผู้ไทยนะคะ มื้อนี้เว้าเรื่องหยัง มื้อนี้เว้าเรื่องหยังแม่นบ่ เว้าผู้ไทย เก่งแบบใดสิบ่ให้คนซังเนาะ เก่งทุกอย่างแนวใด ให้สิเฮ็ดแนวใดสิให้คนแพงเนาะ เพราะว่า อันปกติคนทั่วไปเนาะ คนส่วนใหญ่เพิ่นก็เก่งหลายทางนะ บางคนก็เก่งอีหลี บางคนก็เก่งหลายหลาย บางคนก็เก่งกะดักกะดอ เก่งอีหลีเด้ เฮาก็ว่ามันเก่งมาแต่ไส สมองมันเร็ว อันคิดพิเรนี่เร็วกะดักกะดอ เป็นหยังอะ คนเก่งคือมีแต่คนซัง เขาว่านั่นนี่ล่ะ มันก็อยากหลายคน หลายคนเก่งมีแต่คนซัง ผู้ลางคนเว้านะ เขาจะเก่งก็เก่งบ่ยากดอกว่าซั่น ป้าก็ว่าบ่ยาก แต่เป็นคนเก่งแนวใด เป็นคนมีคนฮักคนแพงอะนะ ประมาณนั้นนี่ล่ะ ยากได๋ เฮ็ดให้คนฮักคนแพง เก่งแล้วก็มีคนแพงนะ ถ้าเก่งแล้วโอดโอ โอดเก่ง ประกาศว่าตัวเองนี่บ่ย้านพิเหลอ ว่าซั่น บ่ย้านพิเหลอ ยกตนเทียบกับคนอื่น คนที่คนอื่นเขาให้ความเคารพนับถืออะนะ เพิ่นว่านะ เพิ่นก็ไปเปรียบกับเขาเลย ว่าซั่น ว่าใส่ว่าตนนั้น พิเหลอก็เว้าใส่คนที่เฮาเคารพอะนะ ว่าเพิ่นน่ะเก่งโถนะ อันนี้ก็บ่มีคนแพงดอก ว่าซั่น คนซัง ว่าซั่น แล้วก็แบบนี้นะ แล้วก็ อันเว้าใส่เขาว่าเป็นคนบ่มีความสามารถอันนี้นะ เพิ่นน่ะเก่งอยู่แล้วอะนะ แต่ว่าเว้าใส่คนอื่นน่ะนะ <laughs> ว่าบ่มีความสามารถ มันมีอีหลีเด้ อัน FC ทุกท่านเอ่ย อันนี้ป้าเฒ่าก็เคยเจอมา เว้าใส่แต่คนอื่นโง่ <laughs> นั่นนี่แหละเบอ นั่นนี่แหละ ไปดูถูกดูแคลนผลงานผู้อื่นอันนี้นะ เขาเฮ็ดผลงานมาเนี่ย แต่ก็บ่ดีส่ำเจ้าของแบบนี้นะคะ อันด้อยค่าไปหมด ติไปหมด ว่าซั่น ว่าซั่น ว่าเด็กน้อยเฮ็ดก็เป็นแนวนี้นั่น ว่าซั่น ไปเฮ็ดไปเหลือแบบนี้นะ คนเฮ็ดเขาก็เสียใจเนาะ แบบนี้คือเว้าบ่ได้ถนอมน้ำใจกันเลยนะ จั่งใดจั่งใดก็แบบนี้ล่ะ อันเพราะว่านั่นบ่มีส่ำเพิ่นดอกว่าซั่น แนวนี้ดอกคนซัง ซังแน่นอน บ่มีหมู่ ถึงสิเก่งแนวใด องค์กรใดก็บ่รับ อันนั้นนะ ถึงคุณสิเก่งส่ำใดก็หัวหน้าก็บ่รับมาเฮ็ดงาน เข้ากับเพื่อนร่วมงานบ่ได้ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดงานเป็นทีมอะนะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าถ้าเป็นคนเก่งแล้วคิดฮอดหรือเบิ่งคนอื่นที่เขาเก่งบ่เท่าเฮาอะนะ แบบนี้นะ แล้วก็ไปให้คำแนะนำเขานั่นนี่นะ คนแพงได้แบบนี้นะ อยู่ในแผนกป้าก็คือกันแบบนี้นะ เด็กน้อยที่ว่ามาเฮ็ดงานนะ จบอัน เกียรตินิยมทั้งนั้นน่ะ แต่เวลามาสอยพวกป้าๆ นี่นะ เขาสิมาแนะนำ นี่ป้าทำอย่างนี้นะ ป้าทำอย่างนั้นนะ หัวหน้าป้าก็คือกัน สิมาแนะนำ อันคนที่เก่งบ่ท่อเขาเจ้าอะนะ ก็คือเฮ็ดงานเป็นทีม อันนี้นะ คนแพง อันนี้นะ แบบนี้นะ ให้แบบว่านะ ให้คำแนะนำเขา แล้วก็จากเพื่อนร่วมงานต่างๆ นะ แล้วก็ให้ความเคารพต่อผู้อื่น เขาเจ้าก็เคารพนะ เห็นเฮาเป็นผู้เฒ่า <laughs> เขาเจ้าก็เคารพ เลิกงานเขาเจ้า ถ้าเฮาเฮ็ดผิดไปเลย เพิ่นก็ดุ เพิ่นก็หาย ดุ เพิ่นก็ตักเตือน แม่น อันนี้ก็ แล้วก็ชื่นชมให้เกียรติอันผู้อื่นเขามั่ง ว่าแบบสมมุติว่าพวกป้านี่เฮ็ดหยังดีขึ้นมา ลาวก็มาชื่นชมว่า โอ้ เก่งมาก เยี่ยมมาก แม้กระทั่งเด็กน้อยอันที่มาเป็นหัวหน้าพวกป้านะ ดูแลพวกป้านะ ว่า โอ้ เก่งมากป้า เยี่ยมเลย เก่งที่สุด เขาสิยองอะ เฮาก็ดีใจนะ โอ้ จริงเหรอ โอ้ ไม่ ไม่ ก็ยอง ชม ชม อันนี้นะ ชื่นชมเนาะ ด้วยความจริงใจได้ บ่ได้แม่นว่ายองซื่อๆ เด้ เขาเจ้ายอง ชมๆ อะนะ อยู่แล้วก็พอ บ่ต้องทับถมผู้อื่นนะ เลิกหยามงานคนอื่นนะ ผลงานผู้อื่นนะ เปิดใจศึกษาพิจารณาความคิดของผู้อื่นดูมั่ง เขาว่าแนวนี้นะ คนเก่งแนวนี้นะ ถ้าเปิดใจอะ สรุปก็คือสิเป็นคนเก่งอย่างเดียว เฮ็ด สิเก่งอย่างเดียวบ่ได้เด้ มันเฮ็ดง่ายได้ เฮ็ดเก่งอย่างเดียวนะ แต่ว่าเป็นคนเก่งแล้ว คนฮักคนแพง ด้วยความจริงใจ นี่ยาก ยากอีหลี แบบว่า ถึงแม้เฮาสิออกจากงานไป ถึงว่าเป็นหัวหน้าเนาะ ถึงเป็นหัวหน้าแล้วเป็นหยังก็อย่า ตำแหน่งหยังก็อย่า แบบป้านี่ก็เป็นน้อยๆ นี่ก็เป็นผู้เฒ่าได้สิเกษียณไป ก็ยังมีน้องๆ ลูกหลานที่เฮ็ดงานนำกันนะ คิดฮอดคิดแพงกัน ติดต่อสื่อสารกัน มีหยังก็ซ่อยเหลือกันอยู่นั่นนี่นะ เขาจะว่าสิเก่งแนวใด แต่รุ่นเด็กน้อยที่เฮ็ดงานนำป้านะ เฮ็ดงาน เมื่อก่อนเป็นเทคนิคการแพทย์ แล้วก็ไปเรียนต่อ เรียนต่อไปเป็นหมอ เป็นด็อกเตอร์ หลายหลายคน แต่ก็ยังติดต่อเขา เก่งอีหลี เก่ง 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 แต่ว่าเขาก็มีอีหยังแนวนี้ล่ะ มีสัมมาคารวะ เขาจะว่าแนวนี้ล่ะ เก่ง เก่ง อันนี้คนฮักคนแพง แต่ก็เคยเจอเก่ง เก่งแล้วแบบอวด หยิ่ง อีโก้ เขาจะว่าอีโก้สูง ฝรั่งเพิ่นว่า <laughs> อีโก้สูงก็มีนะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่าเวลาคุณเฮ็ดงานนะ คุณก็ต้องไปทำงานกับคน ผู้ร่วมงานคนอื่นพร้อมเนาะ แม้กระทั่งคุณเก่งเป็นด็อกตงด็อกเตอร์ พี่เหลือเก่ง เก่งอีหลีก็ยังไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะ ถ้าทำงานบ่ได้ก็คือเก่งแบบนั้นก็ คนก็ถอยนะ ลูกน้องลูกนั้นก็บ่เยอะนั้น ก็คือสมมุติเป็นเจ้านายใหญ่โต เขาก็ให้ความเคารพ ก็แค่เป็นหัวหน้านะ พอออกมาก็เป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะ ที่บ่มีหยังเลย บ่มี เขาเจ้าว่าแนวใดล่ะ พระเดชและพระคุณนะ เป็นหัวหน้าก็มีเดช มีอันนั้นพระเดชเนาะ แล้วก็มีพระคุณ อันนี้นะจ๊ะทุกคน และนี่ละมื้อนี้ก็มาเว้าผู้ไทยเนาะ เว้าผู้ไทยให้ฟังอะ เก่งแบบใดบ่ให้คนซัง <laughs> อันนี้ก็ไปอ่านอันตั้งวงเล่ามา ของคอลัมน์ตั้งวงเล่ามา วงเล่ามา มาขออนุญาตเพิ่นเว้า มันเป็นคติที่ดีมากเลย ขออนุญาตเพิ่นอ่านมาแล้วล่ะ แต่ว่ามาแอป มาเพิ่มประสบการณ์ของป้าพร้อมมานะ มันก็แม่นความลาวอีหลีได้ป้าว่า เก่งแบบใดบ่ให้คนซัง เก่งแบบใดสิเฮ็ดให้คนฮักคนแพงนะคะ หัวข้อนี้พิจารณาดีก็ดี ดี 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 ป้าว่านั่นนี่ เปิดเจอ มาเจอกับประสบการณ์การทำงานของป้า แล้วก็อยู่ดำรงชีวิตประจำวัน ไปเจอไปพบมาเนี่ย มันมีอีหลีนะคะ FC ทุกท่าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ มาเว้าผู้ไทยให้ฟัง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไป ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube ค่ะ สองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ มาเว้าผู้ไทยให้ฟังจ้า
ท้ายคลิป ท้ายคลิปเฮาก็มาขายอันเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเฒ่าคือเก่าเด้อค่ะเด้อ FC ทุกท่าน ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ เหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเฒ่า มาขายเป็นภาษาผู้ไทยพร้อมได้เดี๋ยวนี้นะ อันปลามากมักได้เดี๋ยวนี้ เหยื่อตกปลาลุงเหิมนั่นเพิ่นผสมมาตั้งแต่อายุทอลาวนั่นแหละ ผสมผิดผสมถูกจนปลาไปตกยามใดได้ยามนั้น ทุก FC ทุกท่านสนใจทักมาเด้อจ้ะเด้อ ปลามากมัก หมานหมานตัว ได้ปลาตัวใหญ่พร้อม